สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มิวจะพามาชมสวนดอกไม้ชมสวนผักของแม่มิวนะคะ ตอนนี้จะเป็นต้นมันเบอรี่ค่ะ มันเบอรี่ยังไม่สุกนะคะ กำลังเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตายังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ เก็บตอนอ่อนๆก็อร่อยค่ะ กินตอนอ่อนๆ แต่คนที่นี่จะนิยมกินเม็ดถั่วลันเตาค่ะ ไม่กินฝักถั่วลันเตา ตามมาเลยค่ะ ตามแม่มิ้วมาค่ะ มาในเล้าไก่ของแม่มิ้วค่ะ เป็นเล้าไก่ที่แม่มิ้วทำขึ้นมาเองนะคะ ทำจากเศษไม้เศษไม้เก่านะคะ เล้าไก่ นี่ค่ะ ไก่น้อยของแม่มิ้วเหลืออยู่ 9 ตัวค่ะ แล้วก็มีไก่ใหญ่ 4 ตัว
แย่งกัน ไป น้องกินของน้องทำไม ของตัวเองก็มีอยู่นอกโน่นไป เอ้ย ความดื้อของมัน ไปเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นสุกีน่านะคะ สุกีน่า ก็คือบวบเนี่ยแหละค่ะ ลูกบวบ บวบเล็ก ดกมากเลยดู ดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ แม่มิ้วปลูกไว้4ต้น 4ต้นก็คงเก็บกินไม่หมดแล้วมั้ง บวบนี่ได้อายุประมาณ2อาทิตย์ 2อาทิตย์ก็จะแตก ลูกแบบนี้ค่ะ มีอยู่4ต้น ตรงนั้นอีก2ต้น ตัวนี้ก็จะเป็นแตงกวา แตงกวาอิตาลี แตงกวาชนิดนี้จะมีหนามนะคะ มีหนามเล็กๆ แตงกวาไทยกำลังลูกเล็ก กำลังต้นเล็กอยู่เลยค่ะ ต้นเพิ่งงอกออกมาได้ประมาณ5ใบ แตงนี้ชอบอากาศร้อนค่ะ แตงกวา ถ้าอากาศร้อนเขาจะโตเร็วมาก ดู 2-3 วันนี้มีแดด โตเร็วมากเลยค่ะ ดู นี่แม่เหมียวต้องเด็ดออกบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเขาออกเยอะ ลูกเยอะ ลูกเล็ก และผลผลิตก็จะไม่ค่อยเต็มที่อะค่ะ ลูกก็จะแคะแกน เราต้องเด็ดออกประมาณช่วงโคนต้นนะคะ เด็ดออกบ้างค่ะ แตงกวา <coughs> เราอย่าให้เขาเป็นเยอะ อย่าให้เขาออกลูกดกเกินไป ผลผลิตจะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้นแตงกวานี้แม่มิ้วปลูกไว้8ต้น 8ต้นนะคะ แตงกวาอิตาลี แล้วก็จะมีแตงกวาไทยประมาณ 5-6 ต้น เพราะว่าหว่านแล้วทีนี้มีหอยทากก็จะเป็นแตงกวาไทยอะค่ะ
ตัวนี้
ขึ้นออกมาได้ประมาณ5ใบ แต่เขาจะโตเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อน แล้วก็มีแสงแดดส่องตลอดเวลา ต้นแตงกวาก็จะขึ้นเร็ว โตเร็ว เจริญเติบโตได้เต็มที่ รับแสงได้เต็มที่ค่ะ เมื่อเขาแตกยอดแตกใบแล้วก็ให้ปุ๋ยค่ะ ให้ปุ๋ย เพิ่มยอด ก็ดูแลเขาทุกวันนะคะ สวนผักถ้าเราไม่ดูแลเขาก็จะไม่โตขนาดนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ ผักสลัดที่แม่มิ้วหว่านในกระถางแล้วก็เอามาลงแปลงนะคะ ลงแปลงไว้ ลงแปลงแล้วก็เราต้องคุมเต็นท์ไว้ค่ะ เพราะว่าผักสลัดไม่ต้องการแสงเยอะ แสงแดดจัดๆผักสลัดไม่ค่อยชอบค่ะ ผักสลัดชอบแสงรำไร เพราะว่าแม่มิ้วเคยทดลองปลูกแล้วว่าผักสลัดถ้าโดนแสงมากๆ ผักก็จะปลูกแข็งสำหรับแปลงที่โดนแสงมากกับแปลงที่โดนแสงน้อย แต่แปลงที่โดนแสงน้อยสีจะเขียวงามค่ะ แล้วก็ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นผักสลัดที่แม่มิวทดลองปลูกแบบไม่คุมนะคะ คือให้เขารับแสงได้เต็มที่ค่ะตลอดทั้งวัน ผักสลัดก็จะไม่ค่อยโตค่ะ ไก่ขัน ไก่เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วก็ขันแล้วค่ะ ขันทุกนาทีทุก2 นาทีไม่รู้จะขันอะไร นี่ค่ะ ตอนนี้แม่มิวปลูกผักสลัดแซมกับต้นคะน้า ต้นคะน้าก็ประมาณ10ต้นค่ะ 10กว่าต้นแม่มิวก็ปลูกไว้ ในกระถาง คะน้ามีอีกแปลงหนึ่งค่ะ มีน้องเขาเอา ก้าคะน้ามาให้ก็ปลูกไว้อีกแปลงหนึ่ง ตอนนี้เป็นผักสลัดที่แม่มิวไม่ได้คุมนะคะ ให้เขารับแสงได้เต็มที่ ก็จะโตค่ะ แต่ว่า ใบเขาจะแข็ง แข็งค่ะ ใบก็จะนี่ เห็นไหม แตกต่างกันจากผักสลัดที่เราคุม โตช้าแต่ก็โตค่ะ
ดอกหอม
วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มิ้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ